เก็บยอดหมากกะทกลกพี่น้อง เอาไปนึ่งใส่ปลา นี่ยอดงามๆ พี่น้อง เอานึ่งปลามื้อแลงนี่ นึ่งปลา ตำแจ่วนึ่งปลา ในบ้านอยู่ในป่ายางผมนี่ล่ะ หมากกะทกลก เม็ดหมากมันเหี่ยลง มันน่ะเกิดเป็นเครือเป็นอิหยังนะพี่น้อง หมากกะทกลกนี่ คันมันบ่ได้ขึ้นค้าง มันบ่เป็นหมากเด้ เนาะ แม่นบ่ ตามข้อยสังเกตเบิ่งว่า อันนี้มัน เขาว่ามันพอออกพออิหยังเด้ มันหลายอีหลีแน่พุ้นน่ะ เป็นยา เป็นยาสมุนไพรอย่างหนึ่งคือกัน ทำให้
มันอยู่ฮ่ม
มันอยู่ในฮ่ม มันเป็น
เป็นแต่เครือ
มันเป็นแต่เครือ มันบ่ขึ้นค้าง มันบ่ได้ขึ้นค้าง มันก็บ่เป็นหมาก สังเกตเบิ่งว่า นี่นะ งามพร้อม เอาแน่ตัวนี้ โอ้ย มันหลายอีหลี ข้อยเห็น ของขายยามมากรีดยาง นี่เด้ เนี่ย เอามาเอาแน่นขึ้นมา นึ่งปลาไปวัดไปวาน่ะ ยาม โอ้ เอาแม่ บักทก เอาบักอันนี้ บักลาบ เอาแม่นี่ บักหัวข่านี่ หัวข่า ยกมือ โปมือก่อน ยกมือ โปมือ เก็บกินโลด ลาบหมากนี่ เอา เก็บเอา ใส่ปากโลด บ่ล้างหรอก มันอยู่ในป่าอยู่ดอก <laughs> ในป่ายางเจ้าของ โอ้ หลายขนาดนี้ นี่เท่านี่ โอ้ พุ้นน่ะ หนึ่ง เป็นยา มันเป็นใยอาหารน่ะนะ แบบว่ากิน แต่ว่าเฮานึ่งมัน ข้อยว่ามันคาแข้ว ข้อยบ่มักอย่างหนึ่งมันคาแข้ว อ่ะ อันนี้ พุ้นน่ะ หลายเติบละ นึ่งใส่ปลา ตำแจ่ว เก็บเป็นอยู่บ่เนี่ย โอ้ย หลานข้อยไปเก็บ มึงแหน่ หลานข้อยไปเก็บมือมัน เบิ่งน่ะ ลูกเก็บแนวใดเดี๋ยวนี้ เก็บมือมันน่ะ โอ้โห เต็มที่อยู่บ้านนี่ โอ้ย ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ แฮ่งเก็บแฮ่งแผ่บ่แม่นบ่ แฮ่งแตกออกบ่แม่นบ่ นี่เด้ โอ้ เต็มอยู่ โอ้ งามๆ พุ้นน่ะ เครือบักกะทกลกมันเกิดอยู่นี่ ยางนี่ละ มองนี่ ข้อยย่างมาขึ้นมา ต้องย่างระวังเด้ บ่ระวัง มันเกาะขาแหม เฮาเอาไปนึ่ง
มันคือปลาหนึ่งกินกับ แจ่ว
นึ่ง กินกับแจ่วนั่นแหล้ว
แจ่วบองใช่ไหม
แจ่ว นี่ เอาแนวนี้ ให้พี่น้องมาเก็บอันยอดบักกะทกลกนำกัน ยอดเสาวรส เอาไปนึ่งนะ โอ้ยลูกอย่าไปดึงอันมือมันลูกเอ้ยดึงให้หยังเนาะ เขาพาเก็บยอดโตไปเด็ดเอามือ ผีมึงไง นี่ อยู่โปยางนี่มาลูกมาเก็บแต่ว่ามันหยาบจักหน่อยเลยเนาะ เอาแน่เฒ่านี่ เอา ตอนเด็ดน่ะมันหยาบเด้ มันเหนียวว่ายังไงมันเหนียว ถ้าเอากรรไกรมันตัดแก๊บแก๊บแก๊บก็ดีเด้เนาะ
อืม มันอ่อน
ยอดอ่อนหลายหลาย มีตัวหนึ่งมันเกิดขึ้นมาผมเอาขึ้น ข้างเทิงไอ้
โอ้ยข้าวนี่คืองาม
ต้นยางฮะ
มันมาเป็น
อิหยังหญ้าคา เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามาใส่ปืดปืดปืดข้าวเดียวน่ะ แตะก่อนแห่งดงหญ้าคาตัวนี้ มันหนาวมื้อนี่ครึ้มเบิดมื้อฟ้าฝนสิตกก็บ่ตก มื้อเช้ามันมาหยอดยางแล่นเอาย้านฝนตก เบิดแล้วบ่โอ้พุ่นน่ะทั้ง ไปเอา นี่ป่ายาง มันล่มมันเลยบ่มียุง ถ้าตามธรรมดายางเขามาบ่ได้เด้นี่ โอ้ยหลานข่อยมันเก็บเล่นเอ้า
คุ้มนั่นมีบ่
มี
สูง
ไปอันนี้ไปเบิ่ง อันต้น
มาแม่ปลามาแม่
มาแม่ลูกมาย่านงูย่านเงี้ยวมา อันนี้ต้นหญ้าเด้นี่ต้นหญ้าไอ้ หญ้ารีแพรอีหยัง ไป แล้วลูกมาแม่ลูก <laughs> โอ้ยซ้ำกันก็ปล่อยอันหมูลงอัน นานผักกระโดดใส่มาเบิ่งพ่อเบิ่งกระโดด เอามาให้พ่อเบิ่งกระโดด เออเอามาให้พ่อเบิ่งแหน่ หลายบ่ ว่างลมเด้ใส่เบิ่งล่ะใครออกมาเบิ่งกระโดด
คาชิ
ใครออก ใครออกเปิดออก อีหยังนี่ เบิ่งล่ะมันเก็บไปเล่นตามภาษาเบิ่งล่ะ เปิดออกมาเบิ่ง เอามาเบิ่ง
นังกึกกึกกึก
ฮะ โอ้ ไปเก็บอยู่หลังบ้านอีกติ ไปก็ไปล่ะ เจ้าบ่บอกข่อยท่าแรกเนาะ
บ้าน เพราะว่ามันจะเอาอันนี้มา
เอาหยังเอาขยะเออขยะมาถิ่มในป่ายาง <coughs> เอาไว้ใบไม้ใบไหลมาถิ่มในป่ายางพี่น้องอีหยังนี่
ยานาง เอายานางไปแกงอัน
อ๋อ
เห็ด
เอาแกงเห็ดเอาผักกันใส่ก็ได้ตัวกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ยุถิ่มแล้วเนาะอันผักก็ดี
ยานางสด กินได้เบิดนั่นน่ะ
กินบ่ได้ก็เคี่ยถิ่มนี่เด้ผมมาขึ้นถึงอันนี้ยางนี่ ยามนั้นมันก็เป็นหมาก
เอามาเก๋
อีหยัง ว่าเป็นหั่งต่อที่ซั่นดอก
เอา ยานางเป็น ยัง
โอ้ข่า นี่ได้
ข้ามีนอนอยู่บ่
จักแล้วข้อยก็
คาด้วยน่ะ ไม่นานสิมา
โอ้ยอย่านั่งอย่านั่งหลายในป่ายาง แกงผักกินก็ได้ตัวเฒ่า แกงอันนอข่านอเนาะ
เจ็บมดแดงหรอกมดแดงน่ะ
มดแดงลงมดแดงโอ้ฝนลิ้นใส่หัวเลย
มดแดงน่ะ มดแดง
เบิ่งก็โดโลกมันมีนออยู่บ่โลกข่านี่ โอ้มันต้องเอาเกี่ยวมาตัดให้มันเกิดใหม่แล้วเนาะเฒ่าเนาะ ไผ่เถียง ป่ายางเนี่ย
โอ้ย
อิหยัง
มดแดง
โอ้มดแดง
มันมาเฮ็ดห้างอยู่อัน
มดแดงเต็มโอ้มดแดงที่เจ้าแย่มาวางไว้นั่นล่ะ
เด้ จ้ะเมื่อทำ
ป้าเมื่อป้า
ไม่ได้เอาอัน
อยู่ในบ้านแห่งหลายพี่น้อง
มันได้แตกเลย
มึงเนี่ย แห่งเด็ดแห่งแตกอยู่ในบ้านแห่งหลายบ้าน มึงนะโอ้ย นี่เขียวอีหยังนะเป็นนางเอกว่ะ
<laughs>
โอ้คนไหนอยู่ในบ้านแห่งหลายพี่น้องโอ้โห ปลาไปเอาที่ป่ายาง ผมอยู่ในแต่ป่ายางผมบ่ฮู้จัก
เด็ดมันแตก
เด็ดออกให้มันแตกใหม่เนาะ โอ้แห่งอ่ะโอ้
มันเป็นดอกเห็นบ่
อ่ะเก็บเจ้าไถดอกมัน
มันเด้ดอกมัน
อ่ะ
จูมดอกมัน
โอ้นี่โอ้มันเป็นดอกโอ
เออเป็นดอกอย่างนี้
้นี่มันสิเป็นดอก
อืม
มันสิ เป็นดอกหรือเป็นหมากเอ้ย
เป็นหมากเป็นดอกแล้วก็เป็นหมากว่ะ
แม่นบ่
อืม
บ่แม่นดอกมันบ่แม่นอัน
เดี๋ยวมันก็จับอันใดมัน
นี่อยู่สำบายถึงไหม ดอกนี่
หยัง แม่งหยัง
กบน้อย
อืม
อิหยังก็เพิ่นหยังก็
กระปาก
เขียดตำปาด
บ่ได้มาเฮ็ดร้านให้มันสิยื้อออกไป
เ
หลายมื้อเขาจะมาเฮ็ดอยู่
ฮ็ดห่านโอ้มัน
มันเปื่อยออกไป
เฟื่อยออกไปพุ่นติ
เฮ็ด ฝนตกใส่มันละงาม
หากมันอยู่ไสเหงามันอยู่พูนบ่
เออมันได้เหงา มันมีเหงาเดียว มันเหงา
โอ้ยมันอันนี้
ใหญ่นะ หมากมันหลายกว่างาม
บัก เสาวรส มันก็ทุกโลก เฮ็ดห่านไปอีกเนาะโอ้เฮ็ดห่านน่ะ เฮ็ดกลางออกไปพุ่นเนาะ
เฮ็ดทาน เออ
กลางแล้วเอาอัน ดึงขึ้นจักหน่อยเนาะนี่เนาะให้มันขึ้นเนาะ
เออ เอาพาดขึ้นไปสิเฮาเฮ็ดเฮาก็เอาเครือมันพาด
โอ้ย
ไปเองมัน
มื้ออื่นมาเฮ็ด ซะบ่
ไปได้แล้วที่หันนี้
นิสัย
ข้างเฮือนยายข้างกกบักพร้าว ข้อยปลูกมาแล้ว
เอาตัวนี้มันคือเป็นเหี่ยวอีหยังมันเป็นหยังมัน อิหยังกัดมันบ่ โอ้ โอ้อยู่ในบ้านแห่งหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> กะทกลก โอ้ยอดข่า ยอดข่า
ข่า ข่าว่า ก้นข่ามันสิทำก่อนเนาะ เออแค่นั้น
นึ่งหรือแกงวะ
แกงต้องมีเห็ดขาวใส่
บ่ โอ้
มีหลายนั่น
นี่โอ้ยอด
นี่ได้หมากมันสิเป็นหมาก
โอ้นี่โอ้หมากมัน
เออจั่งซี้
เป็นดอกแล้วเป็นหมาก
อืม เป็นดอก
โอ้เต็มที่อยู่บ้าน
ข่าใหญ่นี่ก่อน
บ่ ข่าใหญ่บ่ข่าเขาส่งตลาดน่ะ
เออที่จะเอามาแต่อันน้ำอีแดง
แม่นบ่
เออ
โอ้พุ่นน่ะ พุ่น
มันขึ้นไปเทิงพุ่น
ให้มันขึ้นถึงอันกอไลพุ่นนะพี่น้องเบิ่งแหน่ให้มันเป็น
มันขึ้นไปเรื่อยๆ
มันเป็นขี้ที่ตายคือเฒ่าโถมเว้าล่ะ ให้เฮ็ดเป็นโอ้ยมันต่อไปพุ่นแฮ่งสิคักแล้วนี่
เออ
มันเปื่อย
มันใบไผ่บ่มีอันใบแห้งคักน่ะ
หนูเลยบาด <laughs> หนูแล้วเขาอยู่บาด
ต้นมันกำลังเป็นหมาก
พริกอยู่ใต้ห่มอันนี้
ต้นหอม
นี่แหละวิถีชีวิตคนบ้านนอก อันนี้ป่ายางเพิ่นดอกอยู่ทางหลังป่ายางบ้านผม หมู่บ้านผมป่ายาง ว่าอันภาคใต้เด้ แต่ก่อนเห็นแต่อยู่ภาคใต้
ตำแจ่ว ตำแจ่ว
เออแม่ว่านว่าสิพ่อเราว่าเก็บบักพริกตำแจ่ว อยู่บ้านนอกเฮาก็บ่ได้ซื้อบ่ได้หาเนาะ ลูกเต้าเขาอยู่กรุงเทพฯเขาว่าย่างไปตลาดบ่มีเงินพอ 400-500 อย่าไป เพราะว่าย่างเลย 20 บาท 20 บาท อันว่าพริกเจ้าสิเก็บอันไปนำรถบ่
แม่น
โอ้ บักพริก ใส่ โอ้ พี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกผู้อยู่กรุงเทพฯเด้มันว่า เก็บบักพริก โอ้ย บักพริกกินเด้อนะ นั่นน่ะ พริกปลูกใส่ท่อ ฮอดยามฤดูฝนมันสิเป็นแฉะน้ำเลยปลูกใส่ท่อไว้ บักพริกปีแม่นบ่
แม่น พริก
มันอยู่เป็นปีสองปีแม่นบ่พริกนี่ มันจั่ง ยามน่ะมันแฉะน้ำเด้พี่น้อง นั่นผมมันแฉะน้ำ น้องน้อยแฮงเว้าอยู่อันว่า
แพงเด้บักพริก
อยู่กรุงเทพฯมันมีแต่ซื้อกินเด้มันว่า มันปลูกใส่กระถางก็นี่ก็สิคักเลยเนาะข้อยว่า กระถางก็บ่เป็นน่ะ มันอยู่ในแฟลตในนี่เขาเจ้ามันก็บ่ แดดบ่ถืกคือเก่า เขาอยู่ตามแฟลตตามอิหยังมันก็บ่มีแดดไปส่องมันก็บ่เป็นหมากคือเก่าล่ะ เพลี้ยแล้วบ่ได้ฉีด จักสิเอาหยังฉีด เอาอันควันไล่แมลงก็ว่ามันคักกับปานนั่นล่ะ
มันโลนเด้ ชุดนี้แรกมันบ่โลน
บ่แม่นข้อยเอาปุ๋ยพิเศษใส่บ่ มันโลน ข้อยเอาปุ๋ยพิเศษใส่
มันโลน บัดนี้มันก็บ่โลน
อ่ะ เอาใส่ใส่ล่ะ โอ้ ใส่ถุงเอี่ยมบ่
ก็มันละดกแต่โอ้
บักฮุ่ง โอ้ มันก็เป็นเอ็นๆ สิวะ เสียบไว้ ยามเป็นหมากมันสิเอ็น โอ้ โทษด้วยพี่น้องเลย ตัดเอา หม่องมันเป็น มันเอ็น มันต้นมันสิเอ็น มันบ่ มาเก็บบักพริก บักเขือเทศก็มี นี่ได้อยู่แล้วกิน ทุเรียน โอ้ อันนี้บักพริกอันนี้เนาะนี่ บักพริกเขียวตามตลาดนี่ บ่มี โอ้ บักกะทกลกมันมาเกิดอยู่ในนี่ ข้อยเอาปุ๋ยพิเศษใส่ไหม ข้อยมาเทไว้แถวนี่ ทางหลังบ้านก็เต็มไปด้วยแนวอยู่แนวกินล่ะ ทุเรียนนี่สูง 50 เซนแล้วเด้นี่ พริกอ่อนพริกหนุ่มตำ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ มันเป็นอีหยังคั่นนี่ มันเป็นโรคบ่
หนอน
โอ้ มันบ่แม่น อ๋อ มันโรคเด้นี่
หนอนลง
หนอนลง โอ้ เฮาบ่ได้ฉีดยาแล้วเนาะ โอ้ เพลี้ยเอาหยังเนาะมาฉีด เอาสิ โอ้ มื้อแลง โอ้ย สิขึ้นอันให้ท้องฟ้าแล้ว
ไปขึ้น
สิบอกให้มันเอาอันน้ำควันให้
เก็บเอาบักแข้งซะ
บักแข้งวะ
เออ แข้ง
มะเขือพวงพี่น้อง มะเขือพวง โอ้ย ผักอันนี้เด้นี่ ผักนี่กินได้เด้นี่ ยอดมันอันนี้ มันสูง เอา หักลงมา กวางลงมา โอ้ มันจะแก่จักหน่อยวะ
เอาเลย
เออ เดี๋ยวข้อยไปเก็บผักให้ท้องสาเด้อ
เออ ไป
มื้อแลงสิให้มันเอาอัน มีแต่บักพริกพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นไชยา เพื่อมื้อแลงให้มันเอาควันน้ำควันไล่แมลงให้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาหาเล่นนำตาแก้ว ครับ กดปรบมือให้ตาแก้วนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย โอ้ย เขียวปื้อๆ